สวัสดีครับเพื่อนๆนักเดินทางและผู้ที่ติดตามทุกๆท่านนะครับ พบกับช่องหมูบินไรเดอร์เช่นเคยนะครับ วันนี้จะพาท่องเที่ยวในสไตล์ one day trip ที่นครราชสีมา เป็นการท่องเที่ยวในเชิงพุทธศาสนากับวัดป่าภูผาสูงนะครับ วันนี้ผมเดินทางด้วยเจ้าเสือดำ V-Strom หกห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที นัดกับกลุ่มสวกบินบุรีไว้ที่ปตททับลานนะครับ มาถึงแล้วนะครับปตททับลานจุดที่นัดเจอเจอกันนะครับกับกลุ่มสวกบินบุรี วันนี้ก็บรรยากาศสดใสนะครับ มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะเป็นวันหยุดนะครับ
ไล่ในออกเอาเอาลูกใหม่ใส่ใช่ไหม
บางคันก็ไล่ข้างในอะพี่
เออ
ตัวใหญ่หน่อยก็ไล่ข้างใน พี่ไปถ่ายฝั่งโน้นดิ
แต่ step นี้สวยเลย step ที่เป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยสวยมากเลย โอ้แต่คันนี้ถ้าจะถ้าจะโหดน่าดูวิ่งโหดน่าดูคันแดงคันแดงใช่ไหมทำมาเต็มเลย โอ้แต่สวยสวย โอเคเดินทางปลอดภัยครับท่องเที่ยวกันปลอดภัยครับผม
เนื่องจากเป็นวันหยุดก็มีไบเกอร์และนักท่องเที่ยวอีกหลายๆท่านนะครับ ก็ได้เสวนาทักทายกันพูดคุยกันเวลาเจอเจอกันนะครับ กับมิตรภาพที่ดี วันนี้เดินทางกับกลุ่มสวที่ใช้รถเล็กนะครับ หลายๆท่านก็อยู่ในวัยเกษียณแล้วนะครับ นี่เราก็เดินทางมาถึงทางขึ้นวัดป่าภูผาสูงนะครับ อยู่ในเขตของอำเภอสูงเนินนะครับ เป็นภูเขาแล้วก็มีหน้าผาด้านล่าง บรรยากาศดีนะครับร่มรื่น ท่านใดที่จะมาท่องเที่ยวก็พิมพ์ที่ค้นหาใน Google ได้เลยนะครับ กับวัดป่าภูผาสูง เป็นเขตของอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ บรรยากาศก็เป็นเช่นนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดก็มีผู้มาแสวงบุญและนักท่องเที่ยวมากมายเลยนะครับ แต่บรรยากาศดีนะครับร่มรื่น เมื่อเข้ามาในบริเวณวัดนะครับ ก็จะมีเสียงตามสาย ในทุกๆวัดนะครับที่เป็น วัดที่มีกิจกรรม เพื่อให้กราบไหว้สักการะก็จะมีเสียงมัคคทายก เสียง ผู้อำนวยการเลขาธิการวัด หรือว่าจะเป็นเสียงตามสายที่ เปิดไว้ให้ฟังเช่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดื่มกาแฟกันก่อนนะครับ ที่นี่มีร้านกาแฟนะครับ เนื่องจากเป็นสถานที่ที่อยู่บนภูเขาสูงนะครับ แล้วก็เป็นหน้าผาบรรยากาศก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะนี่มีร้านกาแฟตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินชมวิวกันสักนิดหนึ่งรู้สึกจะคิวยาวอยู่เหมือนกันนะครับ นี่บรรยากาศสวยงามนะครับ เป็นหน้าผามองไปชมวิวโอ้โล่ง สูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ได้ มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ ท่านใดที่ชอบเซลฟี่มีมุมถ่ายดีๆก็ สวยงามเลยนะครับ นี่บรรยากาศรอบๆนะครับ มีวิว สามร้อยหกสิบ องศาทางด้านบนด้วย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกทางหนึ่งนะครับ
สั่งอะไร
อันนี้คือเขาล่อกาแฟกัน
อืมลาเต้เด้
นึกว่าอะไรเขาหมายพระของเขาล่อกาแฟ
สองแก้วเลยอืม
ป๊าดหลายกว่าเมซอนอีก
เป็นยางเลาะกันเลยแล้วก็เขาเลาะเลย
เขามีเบอร์เอิญปะ
เชิญจ้าเข้ามาแล้วกราบขอพรเสร็จแล้วค่อยขึ้นไปนะคะ ขอพรท่านได้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะพ่อหมอชีวโกมารพัฒน์นะคะ เชิญเลยจ้า ป่าร่วมเป็นเจ้าภาพพระป่าร่วมกันได้นะคะบาทสองบาทก็เป็นบุญนะคะในการร่วมสร้าง โรงความนะโรงล้างบาท
ระวังครับ
กับสถานที่นี้นะครับ วัดป่าภูผาสูงที่อำเภอสูงเนินนะครับ จังหวัดนครราชสีมา เปิดดูในการค้นหาทาง Google ได้เลยนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ มีผู้มาแสวงบุญ มี ผู้อาวุโสผู้สูงวัยหลายๆท่านนะครับ ตัดภาพเร็วๆกันขึ้นไปที่ตรงนี้เลยนะครับ ขึ้นไปชมกับวิว สามร้อยหกสิบ องศาทางด้านบน บรรยากาศสวยงามมากนะครับ ก็เป็นการพักผ่อนหย่อนใจในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่นำมาฝากกันเผื่อเพื่อนๆท่านใด อยากจะมาเที่ยวชมบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็ใกล้ๆนะครับ ที่นครราชสีมาวัดป่าภูผาสูง บรรยากาศอย่างที่เห็นเลยนะครับ สวยงามมาก เนื่องจากเป็นวันหยุดก็จะมีนักท่องเที่ยวและนักแสวงบุญ มากราบไหว้กันมากมายนะครับ มุมเซลฟี่ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็สถานที่ที่ให้สักการะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ร้านกาแฟ โรงทานร้านอาหารนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ยิ่งเป็นฤดูในช่วงฤดูหนาวบรรยากาศจะดีมากนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดฤดูหนาวแล้ว ก็อาจจะกลางวันก็อาจจะร้อนหน่อยนะครับ คิดว่า แต่ช่วงนี้ก็ยังพอเย็นๆอยู่บ้างในวันที่มานะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะครับ เท่าที่เดินชมได้นะครับ แล้วก็มีหลายๆจุดหลายๆสถานที่ ที่ให้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาหลายๆ จากหลายๆท้องที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติก็มีนะครับ รู้สึกว่าจะมีบันไดวนลงไปทางด้านล่างอีกนะครับ แต่ว่า สงสัยจะลงไม่ทัน เพราะว่าทางกลุ่มโทรตามแล้วนะครับ สงสัยจะไปเที่ยวที่อื่นกันต่อก็เป็นช่วงวันหยุดนะครับ เที่ยวกับกลุ่ม สวในวัยเกษียณกันหลายๆท่านแล้วก็ขับขี่รถเล็กนะครับ ท่องเที่ยวใกล้ๆบ้าน ก็ได้นำบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการท่องเที่ยว ในสถานที่แบบนี้นะครับ ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เผื่อท่านใดอยู่ใกล้หรืออยากมาเที่ยวชมบรรยากาศแบบนี้นะครับ กับวัดป่าภูผาสูง จังหวัดนครราชสีมาอำเภอสูงเนินนะครับ กับการเดินทางหลายๆเส้นทางหลายๆรูปแบบและต่างวัย ก็มีมิตรภาพที่ดีต่อกัน บางทีการเดินทางในรูปแบบต่างๆ ก็รอกันประคับประคองกันนะครับ ตามลักษณะของยานพาหนะและวัยที่เกษียณแล้วนะครับ ขอให้มีความสุขทุกๆท่านในการใช้ชีวิตและการเดินทาง ฝากกดติดตามช่องหมูบินไรเดอร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ เจอเจอกันในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ